สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราชาว D-smart นะครับ วันนี้บริษัท D-smart นะครับมีกิจกรรมหนึ่งอย่างนะครับที่จะต้องไปทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับ พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
บริษัท D-smart จำกัดได้ทำการมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทให้กับบ้านตะวันใหม่นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่บ้านตะวันใหม่ครับตำบลคลองสวนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนายสราวุธนินวัชรารัง กรรมการผู้จัดการบริษัท D-smart จำกัดพร้อมด้วยพนักงานมอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทพร้อมทั้งขนมและก็ข้าวของเครื่องใช้ โดยมีคุณการระวีชาวอมรพันธ์หัวหน้าบ้านตะวันใหม่เป็นตัวแทนรับมอบ สำหรับบริษัท D-smart จำกัดตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดตำบล ศรีษะจระเข้ใหญ่เป็นบริษัทที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์และก็สติกเกอร์ทุกชนิดตั้งแต่เปิดให้บริการได้รับการตอบรับจากบริษัทห้างร้านและหน่วยงานต่างๆเป็นอย่างดีในวันนี้ได้มีการคืนกำไรให้กับสังคมโดยการมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่บ้านตะวันใหม่เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาเล่าเรียนเนื่องจากว่าทางคณะผู้บริหารเห็นว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเติบโตเป็นคนดีมีคุณภาพ